สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ปุณก็จะมารีวิวนะคะ เป็นผ้าไหมสุรินทร์งามๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเน้นเป็นงาน6ตะโกค่ะนะคะ ปุณจะยกประมาณ5ผืนด้วยกันนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะนะคะชมแล้วก็ทักเข้ามาได้นะคะ สำหรับผืนที่1ของเรานะคะ เดี๋ยวยกเป็นสีธรรมชาติก่อนนะคะ รุ่นนี้เป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ นะคะ เป็นรุ่นทอเครือสมอนะคะ ยกดอกลูกแก้วนะคะ6ตะโกค่ะสำหรับรุ่นนี้เป็นลายนาคน้อยล้อมโคมนะคะ สวยงามสุดๆเลยค่ะสำหรับผืนนี้นะคะ อยู่ที่ 3,590 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ งามๆนะคะ สวยมากค่ะรุ่นนี้นะคะ รหัส A1 นะคะ 3,590 บาทนะคะ งามมากนะคะ สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ อุทอนแน่นมากสวยมากนะคะสำหรับรหัส A1 นะคะ ท่านใดสนใจก็จับจองได้เลย สวยสุดๆนะคะ ไปต่อเลยนะคะ พื้นต่อไปค่ะสำหรับรหัส A2 นะคะ A2 ค่ะเป็นลายดาวกระจายนะคะ เป็นงานยกดอกลูกแก้ว6ตะกอแล้วก็ทอสอดริมด้วยนะคะ ขออภัยค่ะ อันนี้รหัส 41 นะคะ ขออภัยนะ รหัส 41 ค่ะ รุ่นนี้หนาๆแน่นๆนะคะ จัดไปกับลายลูกแก้ว6ตะโกนะคะ เป็นโทนสีเขียวเหนียวซับนะคะ แล้วก็สีเหลืองทองนะคะสำหรับรุ่นนี้หนาแน่นสุดๆ แล้วก็ดีไซน์สวยลายเชิงสวยผ้าหนาๆเลยนะคะ รหัส 41 3,590 บาทเช่นกันนะคะ พี่ๆท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็จับจองเข้ามาได้นะคะ รหัส 41 ค่ะผืนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พื้นต่อไปค่ะก็จะเป็นงานลูกแก้ว6ตะโกนะคะ แล้วก็ทอแบบสอดริมนะคะ ลูกแก้ว6ตะโกแล้วทอแบบสอดริมนะคะ เริ่มตั้งได้เลยค่ะ รหัส A54 นะคะ ผ้าไหมลายโฮลเมืองสุรินทร์ค่ะ สวยๆเลยค่ะสำหรับผืนนี้ โอ้โหคุณลูกค้าค่ะเหลือผืนเดียว เหลือผืนเดียวแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ สุดท้ายท้ายสุดสวยมากนะคะสำหรับลายโฮลรหัส A54 นะคะ 3,590 บาทคุณลูกค้าขาผ้าทอแน่นๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็จับจองเข้ามาได้นะคะ รหัส A54 นะคะ ชื่นชอบก็จับจองได้เลยนะคะ วันนี้ปุณยกผ้าไหมหนาๆแน่นๆ สวยๆ งานเกรดพรีเมียมทุกผืนเลยนะคะ สนใจจับจองได้เลยสวยมากเหลือผืนเดียวค่ะ A54 นะคะ ต่อไปค่ะผืนต่อไปนะคะมาที่ โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะสวยตราตรึงใจ ส <laughs> วยมากรหัส 49 นะคะเป็นงานยกดอกพริกไทยนะคะ6ตะกอและทอแบบสอดริมค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขารหัส 49 3,590 บาทท่านใดสนใจนะคะจับจองเข้ามาได้งาน6ตะกอลูกแก้วนะคะและทอเป็นเครือสมอหนาๆแน่นๆสวยมากๆเลยสำหรับผืนนี้นะคะรหัส 49 3,590 บาทท่านใดสนใจนะคะก็จับจองเข้ามาได้เลยค่ะนะคะสวยๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอย่าพลาดนะสวยมากนะคะรุ่นนี้สวยจริงๆนะคะคุณค้าท่านใดสนใจจับจองได้เลยค่ะรหัส 49 นะคะ มาดูที่ผืนต่อไปอุ้ย ผืนต่อไปค่ะคุณลูกค้าค่ะหนาๆแน่นๆเลยกับงานยกดอกลูกแก้วขออภัยค่ะยกดอกพริกไทย6ตะกอทอสอดริมนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะนะคะลายนาคน้อยล้อมโคมนะคะโทนสีท้องผ้าจะเป็นสีชมพูม่วงนะคะและนะคะลายผ้านะคะจะเป็นออกสีบานเย็นค่ะนะคะสวยสุดๆเลยสำหรับรุ่นนี้และหนาที่สุดด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้รหัส 47 3,590 บาทนะคะหนาๆแน่นๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจผ้าไหมงามๆเมืองสุรินทร์นะคะก็จับจองได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะความหนาความแน่นและงานทอที่สุดยอดเลยนะคะฝีมือดีมากๆไม่ว่าจะเป็นงานมัดลายหรือว่างานทอก็ตามนะคะเป็นงานที่เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะหายากค่ะงานแบบนี้นะคะท่านใดที่สนใจก็จับจองเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้รหัส 47 นะคะจำรหัสได้ไว้นะคะสีบานเย็นค่ะสวยๆรหัส 47 ค่ะ และนะคะ มาที่สีธรรมชาติ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะอีกหนึ่งรุ่นเลยอันนี้สีธรรมชาตินะคะผืนนี้นะคะเป็นงานสีธรรมชาติ ยกดอกพริกไทย6ตะกอค่ะเป็นงานโทนสีธรรมชาตินะคะลายระยากษัตริย์ค่ะรหัส 43 เป็นโทนสีชมพูนะคะเป็นงานย้อมจากครั่งนะคะผ้าทอหนาแน่นมากและลวดลายเด่นชัดแล้วก็คมชัดชัดเจนสวยมากเลยสำหรับสีนี้แม้จะเป็นสีธรรมชาติแต่ความชัดเจนของลายผ้ายังคงชัดเจนสวยงามสุดๆสำหรับผืนนี้และได้ผ้าที่มีความหนาแน่นมากๆนะคะ 3,900 บาทค่ะสำหรับรหัส 43 นะคะท่านใดที่สนใจก็นะคะจับจองเข้ามาได้ทักมาที่เพจได้เลยนะคะหรือว่าทักมาโทรเข้ามาหาปุณได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ 080 ค่ะ 442 8936 นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับนะคะทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะคะสนใจผ้าไหมโทรเข้ามานะคะเบอร์ 080 ค่ะ 442 8936 นะคะผ้าไหมสุรินทร์งามมากๆเลยนะคะชื่นชอบก็โทรเข้ามาได้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ